การศึกษาไม่ใช่แค่ตำรา ไม่ได้ถูกจำกัดอยู่แค่ในห้องเรียน แต่คือการเปิดโลก เปิดโอกาส และเปิดใจให้เรียนรู้ บัดนี้เราขอเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ร่วมเดินทางผ่านกาลเวลา ค้นพบพลังของภาษา จากรากเหง้าของเรา สู่อนาคตของลูกหลาน ภาษาไทยที่เป็นรากฐาน ภาษาจีนที่เปิดสู่โลกตะวันออก และภาษาอังกฤษที่เชื่อมโยงสู่สากล ขอเชิญทุกท่านพบกับเรื่องราว The Language Journey การบูรณาการการเรียนรู้ที่หลอมรวมศิลปวัฒนธรรม และภาษาเข้าไว้ด้วยกัน ขอเชิญรับชมการแสดงได้ณบัดนี้
ตายตายเรจังเอ้ยอ้าวอ่านอะไรกันอยู่ล่ะลูกเนี่ย
ก็ภาษาจีนนี่แหละครับคุณยาย อาทิตย์หน้าผมต้องสอบแล้ว ผมยังจำไม่ได้เลยครับ
ส่วนหนูกำลังอ่านภาษาอังกฤษอยู่ค่ะ คำศัพท์ยากมากเลยค่ะคุณยาย
โธ่ลูกเอ้ยไอ้ภาษาทั้งสองที่ลูกพูดถึงกันน่ะไอ้ยายเองก็พูดไม่เป็นหรอกนะลูกแต่ยายน่ะรู้ว่ามันสำคัญมากแล้วก็สำคัญมานานแล้วด้วย อย่างภาษาจีนน่ะก็เข้ามากับพ่อค้าชาวจีนที่เข้ามาค้าขายกับคนไทยเราตั้งแต่เมื่อครั้งรัชกาลที่สามโน่น ส่วนภาษาอังกฤษน่ะไม่ได้สำคัญแค่การสื่อสารเท่านั้นน่ะยังเป็นปัจจัยสำคัญในการช่วยรักษาเอกราชบ้านเมืองของเราเอาไว้เชียวนะลูก
ขนาดนั้นเลยเหรอครับคุณยาย
เชยเสียงเวชาละลาย
没啥嘞嘞来，垂涎没啥嘞嘞来。
ชาละลาย
快来尝尝这个小巴非常美味。
我一下过，我先生的是我是个的，เอาพ่อหนุ่มเอาชาไหมชาไหมมาฉากชิมเลยนะมาฉากชิม
Wow, what a beautiful place. I I didn't expect Siam to be this prosperous, but after seeing it, it's just wonderful.
Yes. Yes, I agree. It's such a wonderful country, and there are so many stalls that makes me hungry. Hey dude, are you hungry?
Yeah, I'm hungry.
So let's go buy something to eat, shall we?
Yeah.
คุณยายครับ ดูสิครับ มีฝรั่งเต็มไปหมดเลย มีผู้คนจีนและคนฝรั่งเข้ามาในประเทศไทยตั้งแต่สมัยก่อนจริงๆด้วยค่ะ
ใช่แล้วล่ะลูก ในยุคนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นยุคที่สยามหรือว่าไทยเราเนี่ยรับวิทยาการมาจากทั้งตะวันตกแล้วก็จีน เกิดการแลกเปลี่ยนวัฒนธรรม เป็นวิถีชีวิตที่ผสมผสานกันอย่างลงตัว ข้าวเต็มนา ปลาเต็มน้ำ อุดมสมบูรณ์ เรียกได้ว่าเจริญไปซะทุกด้านเลยล่ะลูกเอ้ย
ฉันไปกินน้ำตรงนั้นเพิ่งกลับมาเมื่อตะกี้ ถ้าหากอยากรู้ดีมาทางนี้ฉันจะบอกให้เอ่ย บ่อไหนกินน้ำบ่อสูงโยกไปก็โยกมา กินน้ำบ่อไหน กินน้ำบ่อทรายย้ายไปก็ย้ายมา บ่อไหนกินน้ำบ่อหินบินไปก็บินมา บินมาแล้วก็บินไป บินไปแล้วก็บินมา บินไปทางไหน บินไปทางซ้าย บินไปทางไหน บินไปทางขวา แม่จะจับตัวกินหางกินหัวกินหางกินกันตลอดตัว
เป็นยังไงล่ะลูก
สนุกมากครับ
โอ้โหเหงื่อตกเลยนะ
สมัยก่อนเขาจะมีความสุขมากเลยครับ ไม่ต้องมีอะไรเยอะเหมือนยุคของเราเลย
จริงด้วยค่ะ พระมหากษัตริย์ของเราทรงมองการไกล ส่งพระโอรสและพระธิดาไปศึกษาต่อต่างประเทศ เพื่อจะได้กลับมาพัฒนาบ้านเมืองเราทั้งในด้านการค้า การศึกษา และการทูต ให้มีความเจริญรุ่งเรือง รักษาอารยประเทศ ไม่ให้ชาวต่างชาติเขามาดูถูกเหยียดหยามประเทศเรา และรักษาเอกราชไว้ได้อย่างมั่นคง
สำคัญที่สุด เราเองก็ต้องไม่ลืมภาษาไทย อันเป็นรากเหง้าของเรา เราต้องมีความภูมิใจในความเป็นไทย แล้วก็ช่วยกันรักษาแผ่นดินไทยของเราเอาไว้ ให้คงอยู่ตลอดไป